สวัสดีค่ะนะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ วิธีการรับนะคะง่ายๆเลย อันนี้นะคะจะเป็นทรงผมนะคะ สีดำค่ะมีแบบมีเปียนะคะ อยู่ที่ด้านบนด้วยนะแถมยังมีโบสีขาวเนี่ยอยู่ที่ด้านหลังด้วยค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยจ่ายด้วยกันทั้งหมดนะคะ 5,000 ชิ้นค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นหมวกนั่นเองค่ะ หมวกสีขาวใบนี้นะคะแจกทั้งหมด 10,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองนะคะอยู่ที่บนหัวของเราแบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นกระเป๋านั่นเองนะคะ ชิ้นนี้นะคะจ่ายด้วยกันทั้งหมด 2,000 ชิ้นค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นะคะ อยู่ที่หลังของเราแบบนี้เลยนี่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเอี๊ยมค่ะ อันนี้บอกเลยว่าน่ารักมากๆค่ะทุกคนเราชอบมากๆค่ะ ชิ้นนี้นะคะจ่ายด้วยกันทั้งหมดเนี่ย1,000 ชิ้นค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงนะคะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยเป็น map นี้เลยค่ะ มีชื่อว่า Livetopia นะคะ Modern House ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นซุ้มค่ะ Visa Farmers Market นั่นเองนะคะเราก็จะเข้าไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอีเวนต์เนี่ยเพิ่งเริ่มวันนี้วันแรกนะคะ ทุกคนเราก็จะเข้ากันไปเลยนะคะ นี่เลย ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เขาจะมีค่ะเป็น Visa Farmers Market นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปกันเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์นะคะที่เราเนี่ยจะสามารถรับของฟรีทั้งหมด 4 ชิ้นได้ค่ะ ที่นี่นั่นเองนะคะพอมาถึงเนี่ยเราก็จะมาเจอนะคะ คนนี้ค่ะ สวัสดีเขาก็บอก Welcome to the market นั่นเองนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ตลาด Market Visa ตรงนี้นั่นเองค่ะทุกคน ตรงนี้เนี่ยเรานะคะสามารถเดินมาที่ตรงนี้ได้ค่ะ วิธีการรับของฟรีนะคะ ทุกคนเราเนี่ยจะต้องมาเล่นมินิเกมค่ะ เพื่อเก็บสะสมนะคะ เป็นเลเวลค่ะ แล้วก็เป็นเหรียญนะคะ เป็นสีทองนั่นเองนะ นี่นะคะ ทุกคนทางด้านขวามือเนี่ยทางด้านบนนะคะเขาเนี่ยจะมีเลเวลบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเราเลเวลเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขียน LV นะคะ1ก็คือเราเนี่ยเลเวล1อยู่นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีเหรียญนั่นเองนะคะทุกคนนี่เลยมันก็จะขึ้นนะคะว่าเราเนี่ยมีเหรียญนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 15 นั่นเองค่ะนี่นะคะพอเรากดไปแล้วเนี่ยมันจะมีลูกศรบอกเรานะนี่เขาก็จะให้ไปคุยนะคะ กับคนนี้เลยแล้วก็มาคุยนะคะ ก็จะคุยคุยคุยไปนะคะ ทุกคนก็กดเลยนะคะคำว่า play mini game ได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาจะมีมินิเกมเนี่ยให้เราเล่นทั้งหมด 4 อันนะ อันแรกเนี่ยมันจะเป็นอันที่ยากที่สุดนะคะทุกคน ส่วนอันถัดมาเนี่ยก็จะง่ายนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทำนะ ส่วน 2 อันถัดมานะคะก็เป็นแบบว่าเป็น obby นะคะเล่นง่ายมากๆเลยนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าในการเล่นเกมนะคะทุกคนเราเนี่ยจะต้องเก็บสะสมนะคะ เป็นเหรียญทองตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นการสะสมเลเวลตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาทำค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปเล่นมินิเกมกันเนี่ยนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูค่ะ เรานะคะจะเดินมาที่ตรงนี้นะนี่เลยค่ะ แล้วก็จะมาคุยนะคะกับคนนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูนะคะของฟรีเนี่ยที่ทั้งหมดนะคะ ว่าเราเนี่ยจะต้องใช้เหรียญนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็เราจะต้องมีเลเวลเท่าไหร่นะคะ ในการรับของฟรีเหล่านี้นั่นเองนะคะ นี่เลยพอเรานะคะเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยมันจะมีนะคะเป็นหมวกผมนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะยังเขียนอยู่ค่ะว่า upgrade to unlock นะคะ คือตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าเลเวลของเรานะคะยังเป็น1เลเวลอยู่นะ ทุกคนนะคะจะต้องสะสมค่ะอย่างหมวกนะคะ จะต้องมีเลเวลเนี่ยขั้นต่ำนะคะ3นะ แล้วก็ ผมเนี่ยต้องมีเลเวลทั้งหมด 3 ค่ะ ส่วนกระเป๋านะคะจะต้องมีเลเวลทั้งหมด 4 นั่นเองนะคะ ของเหล่านี้เนี่ยมันถึงจะปลดล็อกนะคะ แล้วหลังจากที่ของเหล่านี้นะคะปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรานะคะจะต้องมาเก็บสะสมค่ะ เป็นเหรียญสีทองตรงนี้นะ แล้วก็เอามาซื้อค่ะ เพื่อมาแลกรับของฟรีนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพามาดูค่ะว่าวิธีการปลดล็อกนะคะเลเวลเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะเลเวลเนี่ยการจะไปเลเวล1นะคะถึงเลเวล2เนี่ยเรานะคะจะต้องเก็บสะสมเนี่ยเป็นเหรียญทองตรงนี้นะคะให้ครบหมด 15 ก่อนค่ะ ซึ่งในตอนแรกนะคะ ทุกคนเนี่ยมีเหรียญนะคะ 15 เหรียญแล้วนะ แต่อย่าพึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าพึ่งเอามาปลดล็อกเลเวลนะ ให้ทุกคนนะคะเอาเหรียญตรงนี้เนี่ยมาเล่นมินิเกมก่อนค่ะ เพราะมินิเกมแต่ละมินิเกมนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้เหรียญเนี่ยในการแลกนะคะ เพื่อเข้าไปเล่นมินิเกมนั่นเองนะ หากว่าทุกคนนะคะเอาเหรียญเนี่ยมาปลดล็อกเลเวลก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ทุกคนนะคะไม่สามารถไปเล่นมินิเกมเนี่ยเพื่อสะสมเหรียญต่อได้นั่นเองค่ะทุกคนตรงนี้เนี่ยจะกลายเป็นผิดพลาดไปเลยนะคะ เอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็มาเริ่มเล่นมินิเกมนะคะเป็นมินิเกมอันแรกก่อนเลยค่ะ ให้วิ่งมาที่ตรงนี้นะคะ อย่าเพิ่งเอาเหรียญไปปลดล็อกเลเวลนะคะทุกคนอันนี้เป็นคำเตือนเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยวันนี้นะคะจะไม่สามารถรับผมฟรีหรือว่าของฟรีอื่นๆได้นั่นเองนะคะ นี่นะคะเราก็จะกดไปนะคะที่ตัว E เลย เสร็จแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาทำอันแรกก่อนเลยนะคะ ที่เป็นอันที่ยากค่ะ เราก็จะมากดไปเลยนะคะเลข1ตรงนี้ค่ะ ก็คือจะใช้เหรียญนะคะหักไป 1 อันค่ะ โอเค let's go ไปเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนตรงนี้นะคะจะเป็นคำถามนะ how do credit cards work นะคะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าคำตอบเนี่ยจะต้องตอบอันไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตอบอันนี้นะคะ นี่เลย you are paying later นะคะทุกคนนี่คำถามเป็นคำถามนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาตอบนะคะ เป็นตรงนี้นะ ทุกคนนะคะจะต้องเดินมาคะที่วงกลมด้วยนะ หากว่าเราตอบผิดนะคะ จะจมน้ำนะ แต่ถ้าตอบถูกเนี่ยตรงนี้นะคะ มันก็จะไม่จมน้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนสำหรับคำถามที่2นะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าคำตอบเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ นี่เลย คำถามนี้นะคะทุกคนนี่ what's an emergency fund นะคะให้ทุกคนเนี่ยตอบตรงนี้ได้เลยนะนี่จะโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็รอเวลานับถอยหลังหมดลงค่ะ นี่เลยนะคะถ้าเกิดว่าเราตอบถูกเนี่ยตรงนี้นะคะ มันจะโชว์เป็นสีเหลืองนะ แล้วเราเนี่ยก็จะไม่จมน้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะมาดูคำถามที่ 3 กันเลยนะคะ ว่าจะถามว่าอะไรค่ะ What is a debit card นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบกันนะคะ ว่าคำตอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะ โอเคค่ะ ตอบถูกนะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เกมนี้เนี่ยทุกคนนะคะจำเป็นต้องเล่นค่ะ ให้ถูกต้องนะคะทั้งหมด 3 คำถามนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตอบผิดนะคะ เราจะต้องเริ่มเล่นใหม่นะ เราจะต้องเสียเนี่ยเหรียญทองไปด้วยนะคะนี่อันนี้เราไม่รู้นะคะ ทุกคนเราก็จะมาลองเดากันนะคะ โอ้เราวิ่งไปไม่ถึงค่ะทุกคน โอ้ my god ผิดนะคะทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้ก็คือได้มา 3 แต้มนั่นเองนะคะทุกคนนี่เลย อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตอบถูกนะคะ เพียงแค่ 3 คำถามเนี่ยในการเล่นเกมอันแรกนะคะ ก็เพียงพอแล้วนะนี่เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้นะคะเรามีเหรียญเนี่ยมาที่ 17 แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมานะคะสามารถมาอัพเลเวลกันได้เลยค่ะ แล้วก็จะกดไปที่ teleport นั่นเองนะคะ นี่เลย กดไปที่ตรงนี้นะคะคำว่าเลเวลค่ะแล้วกด yes ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการอัพเลเวลนะคะไปที่เลเวล2ค่ะ ใช้ทั้งหมด 15 เหรียญนะคะในการอัพเลเวลนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะยังมีเหรียญเหลืออยู่นั่นเองนะคะ เราก็จะมาใช้เหรียญตรงนี้นะคะ ทุกคนในการไปเล่นมินิเกมต่างๆค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมาเล่นเกมที่ 2 นั่นเองนะนี่เลย กดไปเลยค่ะ แล้วก็มาเล่นเกมที่ 2 นะคะจะต้องใช้เหรียญนะคะ 1 เหรียญนั่นเองนะคะ ซึ่งในเกมที่ 2 ตรงนี้นะคะ เราเนี่ยจะต้องไปหาของค่ะมาให้คนนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาต้องการให้เรานะคะหาเป็นเครื่องประดับนั่นเองนะคะ นี่เราก็จะมาหานะคะว่าเครื่องประดับอยู่ตรงไหนนะคะ นี่เลย โอเค เครื่องประดับนะคะ เป็นเพชรนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เลยเราก็จะถือไปนะคะ นี่ โอเค ฉันเอามาให้เธอแล้วเจ๊เอ๋โอเคเขาบอก thank you อันนี้คือเราทำได้ถูกต้องนะคะทุกคนอ่ะก็มาดูนะคะคำถามถัดไปนะคะเขาบอกให้เราเนี่ยหาของนะคะสำหรับเอาไว้จ่ายตังค์นะคะ ทุกคนคืออะไรนะนี่เดี๋ยวเราจะมาหากันนะคะ ก็จะมีพวกเครดิต debit card อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นนาฬิกานะคะ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาสามารถใช้นาฬิกานะคะในการสแกนจ่ายได้นั่นเองนะนี่เลยก็จะเอานาฬิกานะคะมาให้เขาค่ะเขา thank you นะคะคือทำได้ถูกต้องนั่นเองนะแล้วก็รอค่ะ เขาบอกว่าfind something นะคะที่แบบว่ามีคาเฟอีนนะคะ อะไรเอ่ยที่มีคาเฟอีน ทุกคนรู้กันหรือเปล่าก็จะมีเป็นพวกกาแฟนะคะทุกคนนี้เลยค่ะ เป็นกาแฟนะแล้วก็ถือกาแฟนะคะไปให้เขานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกมหาของนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ thank you นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับมินิเกมอันหนึ่งนะคะ ตอบถูกทั้งหมดเนี่ยก็จะได้สูงสุดนะคะ ทั้งหมด 5 แต้มนั่นเองนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ได้ 5 เหรียญนะคะ โดยทุกคนนะคะสามารถเล่นซ้ำได้ด้วยนะคะ ในเกมนึงเนี่ยทุกคนนะคะสามารถเล่นซ้ำได้เนี่ยทั้งหมด 3 เกมต่อวันนะคะ นี่เลยแล้วก็จะมาเล่นซ้ำกันเลยนะคะ นี่กดไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่2นะคะที่เราเนี่ยจะมาเล่นนะคะเขาให้หาอัญมณีนะคะนี่เราจะไปหาเพชรนะคะ เป็นอันเดิมเลยค่ะ ซึ่งคำถามแต่ละคนนะคะ อาจจะได้แตกต่างกันนะ แล้วก็บางทีเนี่ยมันก็จะเป็นคำถามซ้ำๆนะคะทุกคนก็ทำตามนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนนะคะสามารถดูคำถามนะคะของเราเนี่ยได้เลยนะแล้วก็ไปเปรียบเทียบนะคะกับของตัวเองค่ะคำถามนี้นะคะทุกคนเขาถามว่าหลังจากที่ลูกค้าจ่ายเงินแล้วนะคะ เราจะเอาอะไรกลับบ้านนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ นี่ลูกค้าก็ต้องเอาถุงใส่กลับบ้านสิคะนี่เลย เวลาซื้อของเสร็จแล้วนี่ค่ะ เอาถุงมาให้แล้วจ้า โอเค thank you เก่งเลยทำไมตอบถูกแบบนี้เนี่ย ต่อไปนะคะคำถามถัดไปลูกค้าจะใช้อะไรในการไปช้อปปิ้งนะคะ เวลาช้อปปิ้งลูกค้าใช้อะไรนะคะ ทุกคนนี่เลยนะจ๊ะนี่ปิ๊งปิ๊งแปลกมากนะคะ ลูกค้าใช้อันนี้ช้อปปิ้งนะคะ มันเหมือนเอาไว้ที่สวนหรือยังไงอย่างนั้นนะคะ ทุกคนนะแล้วก็เอามาตอบคำถามนะคะตอบถูกนะคะทุกคน thank you โอ้โห ได้ 5 คะแนนนะคะ เป็นแบบ 5 เหรียญมาเลยนะ นี่แล้วก็ทำวนไปนะคะทุกคนนี่เลยแล้วก็จะมาทำรอบที่ 3 นะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะเขียน1/3นะคะก็คือเหลืออีก 1 เกมต่อวันนั่นเองนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเราเล่นไปเกมนึงนะคะก็จะเหลือ 2 เกมต่อวันค่ะ ซึ่งอันนี้ยากนะ เราก็จะมาเล่นอันง่ายๆนะคะ ทุกคนเอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันดูเลยนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนนี้เลยนะคะ ก็เป็นคำถามเดิมอีกแล้วค่ะ เขาให้เราหานะคะเป็นเจวเวลรี่นะคะ ก็คือเป็นอัญมณีมีราคานะคะ ก็เอาแบบว่าเป็นเครื่องเพชรเครื่องประดับนะคะ ไปให้นี่ฉันเอามาแล้วนะจ๊ะนี่จ๊ะเอ๋ฉันเอามาให้แล้วจ้า
ขอบคุณนะครับ ต่อไปคุณช่วยหาอะไรที่มันทำความสะอาดmy stand ได้ไหมครับ
ทำความสะอาดเหรอคะ ไหนว่านี่ไงทุกคนนี่เอามาให้แล้วค่ะทำความสะอาดให้ดีนะจ๊ะเรียบร้อย
โอ้ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะทุกคน เราจะต้องเอาอะไรมาทำให้ต้นไม้ของเขาเนี่ยรู้สึกสดชื่นสดใสนะคะทุกคน ก็คือทำให้ต้นไม้ของเขาเนี่ย fresh นะคะ ดอกไม้ของเขา fresh ก็คือบัวรดน้ำนั่นเองนะคะทุกคน นี่เลย แต่แดนไม่ยากนะทุกคนทำตามได้เลยนะ ง่ายมากเลยค่ะสำหรับคำถามและคำตอบนะ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเกมที่2นะคะ เล่นไปทั้งหมด3เกมนะคะทุกคน นี่เลยเดี๋ยวพามาดูนะคะ ทาดา นี่เลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นนะคะว่า 0/3 แล้วนะ ตรงนี้ก็จะหายไปค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเล่นครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 เกมต่อวันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเหลืออีก2เกมนะง่ายๆเลยค่ะ เราจะมาเล่นนะคะเกมละ 3 ครั้งนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาปีนหน้าผากันเลยนะ นี่เลยค่ะ วิธีการปีนนะคะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันจะมี 3 ล็อกนั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องไปล็อกที่มันมีทองนะคะ หากว่าเราเนี่ยไปล็อกอื่นนะคะ ตัวเรามันจะตกลงมานะ นี่ค่อยๆปีนนะคะโหท่าปีนนะคะทุกคนโหดูเจ้าหัวเบคอนข้างบนตรงนี้สิ โอ้โหเดี๋ยวนะคะทำไมเธอถึงปีนทะลุไปได้ล่ะ โอเค เรามาถึงแล้วนะคะทาดาเก่งมากนะคะ ได้มา4นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำบนไปนะคะทุกคน นี่เลย แล้วก็จะมากดนะคะ เหมือนเดิมเลย กดเล่นเกมนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นรอบที่2แล้วนะ อันนี้คือง่ายแล้วก็ใช้เวลาแบบแป๊บเดียวมากๆนะคะทุกคน นี่ทำง่ายมากๆเลยนะ นี่เลยทำไปเลยค่ะ ชุบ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 นี่ เก็บทองนะคะทุกคน เก็บทอง เก็บเหรียญ ทาดา เรียบร้อยนะคะ ได้5ว้าว ทำไมมันได้ไม่เท่ากันนะคะทุกคน แปลกมาก เอาล่ะ เดี๋ยวนะคะ อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งปีน เราจะต้องมากดเล่นก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าปีนไปมันไม่มีของนะคะ เอาล่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการเล่นปีนหน้าผาตรงนี้เนี่ย ง่ายมากๆเลยนะจ๊ะ นี่เลย เอาล่ะ เอาล่ะ ใกล้ถึงแล้วปึ๊บ โอเค มาถึงแล้วได้5เนี่ยทุกคน โห เจ๋งเป้งเลยค่ะ สุดยอด ต่อไปนะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเรานะคะมีเหรียญตรงนี้เนี่ย 25 เหรียญแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถอัปเกรดเลเวลของตัวเองได้แล้วนะ นี่เลย เรานะคะจะต้องใช้เหรียญเนี่ย 20 เหรียญนะคะในการอัปเกรดเลเวลนั่นเองนะคะ โดยทุกคนอย่าลืมนะคะว่าจะต้องมีเหรียญตรงนี้เนี่ยให้เพียงพอนะคะในการไปเล่น obby นะคะในรอบถัดไปด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถนะคะเอาเหรียญเนี่ยไปเล่นมินิเกมได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้เหรียญไปหมดแล้วนะคะ นี่เลย แล้วก็มีผ้านะคะก็ใช้ไป 20 ค่ะ นี่ไงเขาก็จะบอกนะคะว่า 20 เครดิตนะคะ ใช่เลย ใช่แล้วจ้า นี่เห็นไหมทุกคน ตอนนี้นะคะเลเวลของเราเนี่ยขึ้นไปเป็นเลเวล3แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนเหรียญของเราเนี่ยเหลือที่ 5 นั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมากดให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยของนะคะเหลืออะไรบ้างนะ นี่ก็จะกดไปเลยนะคะ ตรงเลเวลค่ะ แล้วกด teleport นะ นี่เลยค่ะ ทันทะแรหมวกนะคะปลดล็อกแล้ว ผมนะคะก็ปลดล็อกแล้วนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีเลเวลนะคะครบ3เลเวลแล้วนะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีบอกนะคะว่าหมวกเนี่ยใช้ทั้งหมด 30 เหรียญนะคะในการแลกนั่นเองนะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยผมฟรีนะคะ เราเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมด 30 เหรียญนะคะ เป็นเหรียญทองตรงนี้นะคะ ในการแลกนั่นเองค่ะ วิธีการนะคะเก็บสะสมเหรียญเนี่ยก็แบบเดิมนะคะ ไปเล่นมินิเกมนั่นเอง แล้วก็เก็บสะสมเหรียญนะคะมันแลกของฟรีนั่นเองค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่น obby นะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ส่วนสำหรับกระเป๋านะคะทุกคนตรงนี้เนี่ยเรานะคะจะต้องมีเลเวลเท่ากับ4นะ ตรงกระเป๋าเนี่ยมันถึงจะปลดล็อกนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะสามารถเห็นนะคะว่ากระเป๋านะคะเราต้องใช้เหรียญทั้งหมดกี่เหรียญในการแลกนั่นเองนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปเล่น obby กันเลยนะคะ เป็นเกมสุดท้ายค่ะนี่เลย ก็มากดนะคะ obby ใช้ไปเลยนะคะนี่หักไปนะคะ จาก 5 เหรียญใช้ไป 1 เหรียญนะคะทนา เจอแล้วนะคะ obby เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะคะ ว่าตัว obby เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะจ๊ะ ชึบโอเค ชุบชุบชุบอู้นี่นะคะแล้วก็มาเปิดประตูท่าด้าเราก็จะมาเจอนะคะ เป็นด่านถัดไป ชุบ อะชึบนะคะทุกคนเอาชึบโอ้เหมือนกระโดดบนเหรียญเลยนะคะเนี่ยชึบอุ้ยโอ้โห ชึบชึบอ่าฮ่าแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้จ้าต่อไปนะจ๊ะโอ้โดนลูกบอลนะคะระวังอย่าโดนลูกบอลนะนี่เลย อย่าลืมกด shift ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครเล่นในคอมเนี่ยมันจะได้แบบว่ากระโดดได้ไกลๆนะนี่เลย กระโดดนี่กด shift ไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะคะทุกคนชึบโอเค มาถึงแล้วนะจ๊ะโอ้โห นี่นะคะทุกคนฮึบฮึบโอ้ my god มาถึงแล้วทุกคนชึบชึบระวังเลเซอร์เลยนะคะทุกคนชึบโอ้โหน่ากลัวมากฮึบโอเคมาถึงแล้วอ่ะจะโอ้โห my god oh my god my god my god โอเคเลเซอร์นะคะ ต้องระวังเลเซอร์ด้วยนะนี่หลบไปด้านซ้ายชึบแล้วก็รอเลเซอร์ลงมาด้านล่างนะคะทุกคนนี่ อะชึบโอ้ยชุบชุบโอ้โหโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเลเซอร์ลงมาก่อนนะ เลเซอร์ลงมาแล้วชุบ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 หลบเป็นไงล่ะคะเป็นไงล่ะเหมือนนินจาไหมทุกคน มาแล้วต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องระวังนะคะ เป็นก้อนหินด้วยนะชึบชึบโอ้โหตรงนี้ก็เปิดประตูโอเคเข้ามาแล้วนะจ๊ะแล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างเฮ้ยโอ้มันกระโดดสูงทุกคนอุ้ยตรงนี้เหรียญตรงนี้มันทำให้เรากระโดดสูงมากทุกคนชึบนี่เราต้องระวังชึบนี่โอเคต่อไปฮึบอีกรอบนึงโอเคขึ้นมาแล้วนี่เปิดประตูทาดา <laughs> เสียงแหบทุกคนนี่ทาดานะคะแล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยนะจ๊ะนี่อุ้ยมีการ์ดอ่ะวีซ่าการ์ดอุ้ยมันล่องหนได้ด้วยทุกคนระวังระวังว้าย เอาใหม่ เรารีบเกินไปนะคะเอาใหม่อะชึบอะชึบชึบอะชึบชึบ นี่มาจะมาถึงแล้วนี่อาทาราถึงแล้วนะจ๊ะได้10เหรียญโอ้โหเยอะมากๆทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นไปอีก2รอบเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแลกผมให้ดูกันนะนี่เลยทาดากดไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเหรียญของเราเนี่ยก็ครบแล้วนะคะทั้งหมด32เหรียญค่ะก็เพียงพอในการแลกรับผมฟรีแล้วนะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะจะต้องบอกก่อนค่ะว่าขณะที่เรานะคะอัดคลิปไปเนี่ยตอนที่เรามีเหรียญครบแล้วนะคะเหมือนกับว่าทางเกมนะคะเขามีปัญหาค่ะคือปุ่มนะคะที่เอาไว้แลกรับของฟรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมเป็นหมวกนะคะแล้วก็กระเป๋าเนี่ยพร้อมทั้งเอียมนะคะคือมันหายไปนะคะเนื่องจากว่าคิดว่าเกมนะคะน่าจะมีปัญหานะอาจจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างขัดข้องนะคะทุกคนก็คือแนะนำนะคะว่าให้มาเล่นรอกันก่อนได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าปุ่มเนี่ยให้แลกรับนะคะมีมาแล้วเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าเข้ามานะคะแล้วก็แลกรับกันไปได้เลยค่ะซึ่งสำหรับการรับเอียมฟรีนะคะจะต้องมีเลเวล5ก่อนนะจึงจะสามารถปลดล็อกค่ะแล้วก็มาดูนะคะว่าจะต้องใช้เหรียญเท่าไหร่เนี่ยในการรับของฟรีนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งณตอนที่เราอ่านนะคะมันมีปัญหาเหมือนกันนะก็คือมันไม่ได้ขึ้นโชว์นะคะทุกคนก็คือก็แนะนำนะคะว่าให้เข้ามาเล่นกันก่อนได้เลยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมฟรีพวกของฟรีเนี่ยมีมาให้แลกรับกันแล้วนะคะก็เข้ามาใหม่กันนะคะเนื่องจากว่าตอนที่เราอ่านน่ะมันบังเอิญนะคะแบบมันเกิดการบั๊กนะคะเกิดการขัดข้องพอดีนะคะทุกคนก็ แนะนำเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ เก็บสะสมเหรียญนะคะ แล้วก็ไปอัพเลเวลค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าจะต้องมีเหรียญนะคะ เหลือไว้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอาไปอัพเลเวลจนหมดแล้วนะคะ ไม่งั้นเหรียญนะคะของเราเนี่ยมันจะไม่เพียงพอในการเล่นมินิเกมนั่นเองนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ